ไปดีทูทุทันกาลติตามฮาทรงซอ,อาคาแฮปปี้จุปสูมุนีก็ไปซ้อกินป่าและไปเที่ยวแม่น้ำคองจะไปแนวใดนะั่งจะน้อยเบื่อน้ำกันไปกันเลยกำลังออกจากบ้ามาไปหาความสุดในธรรมชาติ และไปซ่อมเห็สีมันไมกำลังจำเดือทางไปไปแม่น้ำคลองและไปซ้อมป่ากินในป่า ละจากง,งุกงามป่าไม้แมนสามารถนี้ให้มีความสุขคนเฮาได้เสมอเพราะว่าซีวิตคนเฮามาเที่ยวในป่าและหากินในป่าป่าไม้แมนมีความสำคัญต่อคนเฮาเพราะว่าป่าไม้แมนสเสบียงอาหาร คนหอากินอิ่มได้กำลาจันเดินดทางไปเล่นเล็ดส่วนไหลท่านี่แม้ทาบบกคอยดีทานนี่ทาไปอาจัดลาบานน้อยหนึ่งมีทาคงและส่วนนี่ก็เม่นส่วนฝนตกหลายเธอไม่ว่าเป็นเนี่ยใดก็ตามเป็นทหาสีมาไม่ก็มีความสุดแล้ว

หลานจันเขาตับใหม่ออกในเส้นทางแล้วกำลังจะไปต่อเดี๋ยวนี้เขาจะไปหอ,อรบอจโลกประมาณสิบแปดสิบเก้าละตอนนี้แมนต่อเศร้าก็เลยแนะอย่างบออเถือ่อนี่แมนบริษัทโฮงงามคุกคนบอแฮน ส่วนนี้แม่มีพญาควิด1ก่อก็เลยบ่มีคนยุดลายกำลังจะไปหาแม่น้ำของดนโดนมาดเธอหนึ่งก็เลยบ่มเสด็จทางเดินทางตั้มห้วยไปสวัสดีคุณผูสลมเนาะเดี๋นี้ก็ ยาาฮอนแล้วเนาะยามาก็าประมาณใช้เวลาสองสองุโมกว่าเนาะโอ้ยขดเมยเมื่อกี้บได้ไถเนาะู้าจัดแม่จะไว้าอยู่เทนเนะแตู่ต้จัดยามาแหละสองสองมโมไปแลว้วก็เดี๋ยวนี้เคลื่อนห้ากับบมีหยันหลายเนาะมีแต่หม้อไฟแล้วก็มีใส่ไฟแล้วก็มีอนันตเล็กเนาะเล็กกว่าบได้เงาเนาะเล็กก็บได้ใหญนะนะ่ประมาณําได้ตะปนะูเนาะ แล้วก็เด้ก,ก็ประมาณซ้ำแค่นี้แหละประมาณเนาะแล้วแต่ว่าคนมาเงาก็ซ้ำเนาะแล้วแต่ว่าคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม้เนาะสำคัญที่สุดไม้ไหม้มันตแนแห้งเนาะแห้งที่สุดเนาะไม้มันบ่แห้งมันอาจจะทืบไฟเนาะมันไฟมั่น,น้ามันทือเห่าเนาะแล้วก็เห่าก็ใส่ไหม่แห้งเนาะเดี๋ยวนี้เขาประกอบเนง่ยไรเนาะไปเบอรน้ำเผาเลยเนาะ มานังกันสนะามเพเนาะเดี๋ยวนี้ไปกันเลยเนาะเขาประกอบแน,นวใดเนาะวิธีประกอบแนวใดมีเห็นแน,นวใดเนาะไปเบอร์น้ำเผาแล้วเนาะไปเบอรเล่นะเดี๋ยวนี้มาหอนแล้วมีแต่รถทาประกอบเครื่องเ,อเ,เคลื่อนเข่าก็บ่มีอย่างายมีแต่หม้อไฟใสไฟไ่ไฟเล็กไม่แห้งมีเคลื่อนอันหนึ่งสำคัญคที่สุด<า>ก,ก็แมน สวิตปิดเปิดเฮาซิต่อหมอไฟและต่อออดจัดใส่ไฟ สวยมากสวยมากเอนยมนเอเวลอนยน้ำให่ครับกลังบอกไ้ไปไล่กุหลเขื่อนเฮาวสีอวัยย่นี่เฮาสีไปพานอยู่เถอและไปเบิดบรรยากาศไกลไกลแม่น้ำของ ไปบู่เพื่อคนนอนี่แม่ตุ๊น้อยเวลาขอไปรีน้ำขอเราขอสิมืออยวมาพานอยู่ที่นี่ตอนหน้าแม่มีน้ำไหล ตัวส่วนนี้ก็อตาะาผนแห้งนี้อะครับมองหอแถวนี้มาน้ากันสามคนอยู่บ้านเดียวกันมาหาความสุดและซองกี่ในป่าแบบธรรมซามาฮอนี่แมนเทอร์ทำอิดนี่และสีมาใหม่ที่ได้เห็นบพว่าจะเป็น ใส่นำ้ำนกหมูงบ้านกฏยาและอื่นๆแม่ยูเทอร์ก็มีส่วนยาเนาะว่าเขา่าฟับหมดเลยนะเนาะส่วนยาแนะม่ยูเทอร์เธอเข่ามีเหื้อนะก็ตั้งเหื้อเล่นเนาะมันมเดล่นเนาะจะนาบ้าเป็นอย่างของนะผู้เล่นเนาะเราเคยป่า ก็มีนิ้วไผ่มีเสือมีอะไรเพิ่มต่ลาไมอมีเหื้ยไม่อหาฝ่าเนาะคือมีพวกคนหนุ่ คนเกิดม,มาบโลใบนี้แต่ละคนมาสีใดสีหนึ่งบางคนมาเฮียนบางคนมาเที่ยวหาความสุดในป่าและบางคนมาเที่ยวในตัวเมืองก่นี่แหละหาความสุดยาแทนจีนมหอยุแคบแม่น้ำคอนก็ได้เห็นหลายสีหลายยาก็กคือได้ยิ่งเสียแม่น้ำคอนได้ยิ้งเสียนน และสำคัญที่สุดแม่บรรยากาศดีๆมาฮอนนี่ก็บ่เมงไงใช้เวลาประมาณสีหาสมูแต่อจ้าบ่าคิดโลจ่ามากโอ้วตูตูหลอตูตูหลอบได้กินแล้วหมอกไฟไฟบ่มีโอ้ใส่ใมากไก่ขนาดนี้บ่ได้กินแล้วบได้กินแล้ว เอาไปซ้อนน้องไม่มัหมะไปกินเนาะกำลังจะกลับไปสบพาพร้พอมเดี๋ยวนี้ก็หอนิบเวลากินเขาแล้ว บอมะบอจ,นะอนะจนะอับ,นะบนะโลเนานะไว้ทนี่เนาะโลจับเนาะเมือ่อกีนะ้บอได้ไทยเนาะเดู๋นี่กลับมาเนาะเมื่อกี้มองไฟไมอย่าบ่มีเนาะไฟบ่มีหรอเปล่าเออเมื่อกี้ไม่ไฟบ่มีเลยบอบ่ได้นาะบ่ได้ป่ามีแต่ไปเที่ยวน่ะน่ะไปแนะม่น้ำลอนะกลับมาเน,น,นี่ยจับปลาไป มีก็ตั้งเือไว้คู่นะคูถ่ถ้ำเนาะเจ้าเดี๋ยวนี้ผมไปอยู่กับนะี่จะกตวเสามคำเนาะสามคนคละครออั้งถ้าผู้ใดย,ยังบ่ได้ติดตามเธอ ฝากกดติดตามด้เพื่อคลิปใหม่สิลงจึงเจ้นเตือ